สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า มื้อนี้อยู่บ้านจ้ะ ไปหาปลาว่างบ่ายจ้ะ ได้3ตัว
ผู้ใดเป็นผู้ใด
โอ้ได้อันหลายอยู่6ตัว
ป้าผู้ใดเราเป็นผู้ใดน้องไผ่ติ
เนาะ
เอ้ย
เมื่ออาชีพบ่มาก็บ่ได้กิน
น้องไผ่ น้องไผ่กับพ่อ
โอ้มาหมานกันแท้
ปลาคอ2ตัวปลานิล6ตัว มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดเมียงจ้ะ ปลาเผา ซื้อถั่วมาแล้ว อันผักอันนี้เก็บมาแตหน้า เพิ่นเอิ้นผักหยังกับประเภท
ผักแพรว
ผักแพรว ผักแพรวสะระแหน่ผักหอม สลัดนี่ไปซื้อมาจากตลาดจ้ะ แล้วก็ปุ่น ได้ดังไฟเผาปลาก่อนจ้ะจังสิตำน้ำจิ้ม กรุงเทพจ้ะมันก็มาฮอดมื้อเช้านี่
สวัสดีจ้า มาฮอดมื้อเช้านี่ค่ะ
เลยไปหาปลามาสู่กิน
มาฮอดก็ได้กินปลาใหญ่เลยพี่น้อง
ทางคุณ หมู่ผู้เฒ่าก็มาเยี่ยมพอเที่ยง <laughs> ไปบนใกล้ๆกัน
ใครแน่สิ
ยายม่วนก็บ่สำบายก็เลยปิดดังไว้
จ้า
ประตูก็มาซุ่มนม
จ้าสวัสดีจ้า
นี่ยายนวลจ้ะนี่ยายนวลอันพี่สาวยายม่วน
พ่อใหญ่
โอ้อันนี้อันยายสีจ้ะนี่อันนี้
สาธุ
อัน
น้อง
น้องอีพอ
บ่เที่ยง
น้องพ่อใหญ่เปียง
แล้วก็นั่งได้ลุกได้อยู่จ้ะอยากนอนก็นอน
เมื่อย
เมื่อยละ
เมื่อยลงกันนอน
เอาอย่าฟ้าวเมียเด้อสิเผาปลาสู่กินมื้อนี้
น้องอันนี้บ่มา
<laughs> น้องอัญญาบ่คือบ่มาบ่ ออมติประเภท
ออม
บ่ได้เฮาออมใส่หมูนำบ่หรือว่าแกง
แกงเปล่าๆแล้ว
ล้วนๆแกงเปล่าๆใส่ผักอีตู่ก็แซ่บเด้อจ้ะ
แม่นก็แซ่บบ่เอาใส่อย่างอื่นหมูเหมือบ่เอา
บ่ใส่หยังจักอย่างทางนี้
จะใส่จังได๋
<laughs>
ไปตู้ไปเอาอยู่นั่น
เฮาสิเผาอยู่หน้าบ้านนี่จ้ะ
มันเน่าง่ายบ่
เตาใส่เตาหน้าบ้าน จะไปหาทานก่อน บ่าวแอคือขยันค่ะ
ขยันแล้วเนาะยันบ่เฒ่าบ่มักแม่นเนาะพี่น้อง มาบ้านก็จังซี่แล้วเนาะช่วงหลังๆ
ขยันคักแน่บ่อยู่บ่เซา
อยู่ฝุ่นเวียกหลายพี่น้องมาเพจเลยบ่มีแนวนี่เฮ็ดก็เลยเหาะมาไว้เฮ็ดไปนำเนาะครับเนาะ อยู่ฝุ่นก็ ยากหลายอย่าง
มัดเบ็ดถ้าไปใส่
นี่แหละครับ เฮ็ดตองมันพี่น้องมันเบาแย่เอิ้นตองเนาะเอิ้นง่วงมัน เอิ้นตองเบ็ด น้ำมัดเบ็ดก็เอาไว้เกาะนี่พี่น้อง แต่บางคนเพิ่นก็สิเอามีดแหลมเจาะแล้วก็ใส่ลวดหรือใส่เอ็นนี่ก็ได้ครับแต่บ่าวแอมัดเอาครับง่ายกว่า เพราะว่าแท่งเอา
เคยมัดให้ลุงรุ่นอยู่แต่มันบ่อยู่
เอ็นเบ็ด แตก โอ้ตอนน้องแม่แพะแม่น้องไผ่มัดเบ็ดอยู่ก็ เบิดแล้วพี่น้องไว้ใจบ่ได้ครับมัดเบ็ดมัดหยังเนาะครับเนาะเพราะว่า ปลากินก็บ่อยากให้มันหลุดบ่ให้มันนั่นไปนะพี่น้องก็เลยต้องลงมือเอง ความมั่นใจไว้นะครับเนาะสวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับโอ้ย
มันก็จิตพอที่
แนวใดล่ะพี่น้องเป็นจังใดแด่ฟ้าลมฝนตกบ่ช่วงนี้
ทางอื่นก็สิตกอยู่ล่ะทางบ้านดงน้อยนี่บ่ตกจ้ะ
ทางเชียงคานจังหวัดเลื่อยเป็นจังไดเนาะ
ฮ้อนสองมื้อแล้ว
มา 2-3 มื้อแล้ว
เดี๋ยวแม่น้องไผสิไปหาถ่านกัน ก็สิไปร้านค้าพุ่นล่ะจ้ะเพราะว่า <laughs> มันบ่มี
แม่น พอแอดแม่นั่นบ่มาหา
พอแอดแม่นั่นเพิ่นเอาไปฝากอยู่เชียงคานกระสอบปานหนึ่งพุ่นน่ะ ก็เอาไว้ใช้อยู่พุ่นล่ะจ้ะ ประตูว่าสิดังไฟให้จ้ะ อันนี้หนังควายมาแต่ ฝั่งลาว หลานสาวอยากกินน้องพลอยไหมพี่น้องมาแต่กรุงเทพอยากกินหนังจีพัน <laughs> อยากหยังบ่อยากอยากหนังจี สิจีหนังพร้อมจ้ะ
นี่ไงไปขี่หนังนี่เด็ก
<laughs> เรียนหนัง น้องพลอย
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
แม่น้องไอจ้ะ
ด่าอยู่พี่น้อง
ประตูดังไฟให้
ดังไฟกันเด้อ
เอายัดตะไคร้ให้นะ
ดังไฟเผาปลา
ปลานิลตัวใหญ่
จังไดจังไปได้
โอ้
จากสระ
ตัวใหญ่
สดจากสา
ใส่นี่ใส่เดียวเลยใส่อื่นบ่ได้
มันก็มีแตะลุ่นนี่ล่ะ มันสิเลี้ยงอีกก็เพราะ นั่นพี่น้อง
ไปติดแล้วล่ะ
เลี้ยงก็ได้อยู่มัน
ไฟติดกับปุ่นจีหนังก่อน
ยี่หนังเห็น
น้องพ่ออยาก
โอ้น้องพ่ออยาก อยากยี่หนังพนันพี่น้อง
ห นังเมียงลาว มาจากเมือง
ผิดล้างผักไว้ท่าจ้ะ มีผักสลัดหอม ผักชีจีนสะระแหน่ ผักกาดขาว กินฮอดผักหอมกับผักชีจีนอยู่ บ้านเมืองเลยจ้ะ งามงาม ว่าสิลกเอามาพร้อมก็ลืม จีหนังก่อนจ้ะ
กินเข้าไปบ้าง
อบเกลือจ้ะ เกลือบ้านเจ้าขวง
ปลาโอบหิมะ ตัวใหญ่
อบแล้วเราก็สิลงไฟ
ลงไป สามตัวใหญ่ๆ
ตัวละโลกว่าพุ่นเด้มีแต่ใส่
คุณแล้ว
เพราะว่าใส่หม้องอัน14เส้นไปลง
แต่รุ่นนี้ในสาร
ก็เลยเลือกเอาได้
เพราะว่ารุ่นน้อยมันสิเข้าแผงเฮาสิได้บ่
รุ่นน้อยอยากให้ถือก็บ่ถือ
เป็น ตะกี้ตึกยามใดเต็มพี่น้อง
ปีนกันนะ
ฟังกันนะ
โอ
โอ้พอ้ดีตัวทางนี้โอ้ แบบว่าปิ่นเนาะพี่น้อง มันแห้งมันก็สิไหมก้อนสุกต้องไฟอ่อนๆนี่
ปีนตัวนี้
มันก็น่ะ
โอ้ตัวนี้ก็งามคือกัน
โอ้เกือบไหมคือกันต้องอ่อนๆไฟลง สองตัวใหญ่
เดี๋ยวสิไปตำน้ำจิ้มรอเลยบัดนี้
เดี๋ยวให้มันสุกก่อน
แม่น้องไผสิตำน้ำจิ้มจ้ะ นี่หากผักชี แล้วก็พริก นี่จ้ะถั่วเฮา ถั่วตัด ถั่วขั่วบ่มี ตำถั่วก่อนจ้ะ เพราะว่ามันเป็นถั่วตัดเราต้องตำให้ละเอียดจักหน่อย ตำถั่วไว้แล้วจ้ะ บัดนี้เราสิตำพริก ว่าสิบ่เอาเผ็ด เอาพริกลง หั่นจักหน่อย สิได้ตำง่ายๆ กระเทียมรากผักชีลงค่ะ ตำแหลกๆ มะนาวลงจ้ะบัดนี้
โอ้
บักนาวน้องหมิวน้ำดีดี มาเด้อหมิว
อยู่ผู้เดียวแล้วร้านมิว นั่ง12ก็เป็นจังไดบุครับบ่ทันได้โทร ไปถามข่าวอยู่
น้ำปลาลงจ้ะ สีลายเถอะ นี่ ชูรส กาเอาจ้ะ
ไปหลายๆโลดมันค่อยนัว
กระเทียมดองใส่จักหน่อย จิ้มข้นๆจ้ะ ซิมกัน ซิมหลายบ่ได้ดอกเห็นแดงใจวาย
เนี่ยรสจัดๆนี่ล่ะห่อปากห่อขนมเส้นเนาะ
สุดยอด
นะ
เปรี้ยวหวานเค็ม สามรส
ถ้าแม่น้องไผได้ยกมือสั่นๆแล้วคือว่าโอเคแล้ว
ตักเลยจ้ะบัดนี้
แผนกย่างปลาโอ้ย
สองตัวหนึ่งสุกแล้ว
งามคักงามแน่ปลานะ
อีกตัวหนึ่ง เพิ่งไว้มันห่อนๆก่อน ทำน้ำจิ้มแล้วจะออก
สัมปาซี่พี่พุ่นเนาะแต่ละตัวงาม
แม่ละโล
ใครอยู่ครับมีมือย่าง
เมื่อเผา
ข้าวแลงมื้อนี้จ้ะ ปลานิลเผาตัวใหญ่ๆ
เรียบร้อย
น้ำจิ้มถั่วตัดจ้ะผักถาดใหญ่หนึ่ง ข้าวปุ้นโอ้
อ๋อบ่พี่
แกงไข่ผำปลาพิษ
ไข่ผำ
หอมห่วยๆคือกัน
นั่นเด้ค่ะ
มาเด้อจ้ะกินข้าวแลงนำกัน อ๋อซิมและติคือได้ไอคงๆ เป็นไง น้ำจิ้ม
ไม่ยัง
สุดยอด
นี่นี่แม่
เดี๋ยวมา
มาเด้อลุงใหญ่
สะอาด
กองแม่ล่างมา
เบาน้อย
โอ้ย มาสะอาด ไม่ต้องไป
เลย เตี้ยเอาจาน
เอา
เลย
เป่า
คือจะมาใหายหลายจ้ะ
ตามสบาย
บ่ เรา
น้ำกัน
น้ำหมดเลย
เอากระปุ่นว่าน้องไฟ น้องไฟกินปลาน่ะบ่อ้วน
กินแต่หมูกระทะ
แซ่บบ่หนังเข้ม
กินเหมือนเด็กกินหนัง
กินหนังเหมือน หมูละบ่หนังแม่ม่วนละ หนังมันเอาเขาอีหยังคือมีแตะกอง
กินทุกอย่าง
เนื้อ
ไม่กินข้าวเจ้าเนาะ
ลืมจ้ะ
เขาบ่อุ่นเสีย
ไปกินปลาก็เอาเลยบ่อุ่น
เขาก็สิบ่กินเขานะ โอ้ยยังไงปวด
นี่เรียกกล้องนี่ได้ปะ
มื้อเห็นได้สิกินบ่ มื้อสิห่อเขาไปนั่ง
อ๋อตัวเนาะ
หิวแล้ว
นึ่งไปดีก็ดีแล้ว
เพื่อที่หอดหมองกินบ้างไก่เลย
มื้ออื่นสิเดินทาง
ก็เลยไม่ได้ซื้อแนวกินเลย อ้าวทอดสมแล้วได้กิน ไม่เป็น มันเป็นใจ
หม้อให้กันแล้วเนาะนั่งรถตู้ได้ไปนั่งบัดนี้
กินได้บ่น้ำจิ้มเผ็ด กำลังสดแกงไข่ผำปลาพิษ
เอาเดี๋ยวพอ
แกงไข่ผำกับแซ่บค่ะ แซ่บแซ่บ
อันเดียวกินน้องวัน กินไปเท่า พี่น้องเห็น
ดูเลย
หน้ากระตุก
เอาน้ำจิ้มได้เป็นน้ำจิ้มได้กันที่ไหน นี่มันไหน
น้ำจิ้มบ่เผ็ดก็มี ใช่ล่ะ
เนี่ยมันจิ้ม
อันนี้
เออเอา
เพชรเอา
คือเผ็ดเนาะ
มาให้น้องพลอยเนี่ย
กินได้อยู่ดอก
เดี๋ยว
เป็ดๆอันนี้แซ่บมาไป
ผักกินบ่
แซ่บ แซ่บผัก เป็นว่าฟังของเกิด
น้องไผ่ไม่ก่อนน้ำแข็งไว้ทั้งนั้นน้องไผ่
ปุ่นพริกปุ่น
น้าแม่ประตู
พริกปุ่น แกงพริกเด้
มันน้ำแข็ง
เอาอันผักแห้วใส่กระแสบเลย หยิบมาให้นะฉันเด้
ขั้น
เอาใส่มันสีหอม นี่เอา
สักละเนี่ย
กินกับไม่ยังก่อน ในเมือง
แหนมเนื้อก้อยกุ้ง
เข้ากันเข้ากัน
ผักแห้วกับก้อยกุ้ง
คือ
ตำกุ้ง
เมื่อตะบอกกุ้งแม่น้ำโขงเสียบนก้อย อยากครับ ไปกินมานั่นบ่ได้สะใจไหม
จงมาถ่ายอยู่
ว่ากันว่าจังไดก็ไปอีกเด้อ
ลืมสอบสอนมันยังออกไป มาถามหาก็
ไปอีก เนาะไปวัดเที่ยววัดท่านหมด เมื่อสิมาบ่ได้ก็สิบ่ได้อีหลีเด้
บีปลายก่อนนะไม่ไป
ไปกินตาไปเพียง
ว่าหายเขากินอีกเด้อ
ให้กินตาลงไป
มาเด้อพี่ยุทธ
โอ้ทีมงานเว้าหาพี่ยุทธเรื่อยอยู่ตัว ลุงคนขาวๆนะวันนี้
พากัน
ทีมงานนะโอ้ม่วนคักเด้ลุงก็ได้ บ่ยอมแพ้คือกันล่ะลุงก็ได้
ลุงอยู่ก็สิไปอีกเด้อนี่บ่ยอมเด้
ไปห่วงตะโม
งงูเลยบ่ได้ไปเห็น
เด้อจ้ะพี่น้องข้างเคียงข้าง
พี่น้องเขาพยายามข้างไกลเนาะพี่น้องได้ทุ่มได้ตุ้มกัน
เพิ่นเอาแก่ร้านบ้านไข่แล้ว
เนี่ยเอาแกร้านวันใต้สามพี่น้องเพิ่นเลยเด้นั่งเฮี้ยงกันอยู่นี่เมื่อเนี่ย
เด้อจ้ะ
อีกผู้นึงพี่ครับอีกผู้นึง ที นี่
ไม่ได้พยายามเนี่ยไปเที่ยวจังค่ะ
แต่ว่าอันนั้นมักกัน
ถนนก็เดิน
ว่าถ้าจะต้มแจ่วน่ะ ผู้ซอยน่ะ
ต้มเจียวปลา
ต้มแจ่วปลาผู้ซอยพากันว่า
ทีนี้
แซ่บเลยเนาะ
ท่านมีเวลาเห็ด ก็สิลอง
ต้มแจ่วปลา
ถ้าแต่อยาก
ขาต้อนรับฉันแล้วบ้าน้อยเฮา หาปลาจันไว้เนาะเฮา
ไปกิน ปลาน้ำโขง เอาเห็นแล้วแค่ลุงค้ำมันไปแต่ไป นั่นดีแท้
บรรยากาศดีจังยังเนี่ย
ทางยางไปแบกกัน
เป็นจะเล่า
เอาเขาบอกไปเที่ยวแค่ลุงค้ำเลย
ปลูกบักจั่วไปอ่ะ
อันนี้ตั้งแต่คนกัน
แถวเดียวกินกับว่าเหมือนกันนะลูกว่า
เก็บไปฝากคนแล้ว เป็นจังได๋บัวไปเฮ็ดบ้านให้ก็ได้ข้าวเงียบเลยบ่มาเลย
บดตัวหา
เลิกกันมันออก ผักกันบ่อึดเนี่ย แพ้แล้วเนี่ย
ครับ
ทุกปีแล้วปลูกมันไว้ตัวอันปีนี้น้ำท่วมค่ะ
ให้ไปยามในเด้อลุงคำ
อยู่แพ้ลุงคำ
ไปหาลุงคำนี่ปลาสดๆเลยเด้แล้วขังใส่กระสังไว้
โอ้ยสดๆเลย
แม่มันเนี่ย
กลับมาได้เลย
ไปรอบหน้าต้องไปบ้านลุงคำเด้อ
แพ้แล้วนั่นบัด
ถ้าไปย่ามสงกรานต์ก็ลงเล่นน้ำได้
เอา จังไดก็พยายามมาลุงค่ำยามเบ้าแอร์จะเลี่ยมของต้อนของฝากข้างไก่ไปพร้อมเด้อพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ได้มากินข้าวเนาะครับเนาะครอบเป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็น้องไผ่ขาดแต่น้องแพรครับผม ทีมงานพ่อใหญ่รุ่นก็อยู่หน้าครับบ่ทันได้เข้ามาเอาอยู่ดีไม่แห้งสุขผู้สุขคนเด้อครับพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า